เช้านี้เราได้มีโอกาสต้อนรับนะฮะคุณพ่อขาแดนซ์เจเจตรินอีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เขาบุกเดี่ยวมาพร้อมกับข่าวลือว่าจะวางมือจากวงการเจ็ตสกีพร้อมทั้งการอัปเดตข่าวล่าสุดของคอนเสิร์ตครบรอบ 20 ปีนะฮะที่ทุกคนรอคอยขอต้อนรับเจเจตรินครับ
สวัสดีวูดดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ
สวัสดีครับ
โอ้ว้าวนี่ 20 ปีในวงการแต่หน้ายังไม่ไปเลยนะเนี่ยคุณมีเทคนิคอะไรยังไงบอกมาสิ
ผมเหรอฮะ ต้องทำจิตใจให้เป็นเด็ก
และมีภรรยาสวย
ต้องใช่ภรรยาสวยรักเด็กต้องรักลูกดูแลเด็กๆแล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกาย
รักเด็ก
แล้วก็นอนให้เพียงพออย่างวันนี้มาเช้ามากเลย
ขออภัยด้วยที่ต้องปลุกคุณแต่เช้า
<laughs> ผมขอบคุณวูดดี้ด้วย
ได้ข่าวว่าหมอบอกว่ามีใบสั่งมาว่าห้ามตื่นเช้าใช่ไหมหรือยังไง
เมื่อกี้อำทีมงานอำน้องคนนี้ที่ถึงสคริปต์บอกว่าหมอไม่ให้ตื่นเช้ามีใบรับรองแพทย์มาเจตลินเป็นโรค
ว่า
sleepless syndrome คือไม่ได้ตื่นเช้าแล้วจะอายุสั้น ไอ้นี่เชื่ออย่าง
ทีมงานเชื่อตอนนี้ลูกๆฉายแววอะไรบ้างเหมือนพ่อหรือยังเอ่ยโตแล้วนี่ใช่ไหม
คือตอนนี้ลูกผมเนี่ยเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรแล้วก็รวมลูกสาวเนี่ยเหมือนกันออกแววเหมือนกันหมดเลยชอบเต้นชอบร้องชอบแสดงแล้วก็โดยเฉพาะเจ้านายคนโตเนี่ยเต้นเก่งเลยแหละแล้วก็เราชอบเล่นเจ็ตสกีเป็นคนแรกที่เล่นเจ็ตสกีเหมือนผมนี่คือเจ้านายคนตัวเล็กๆเนี่ยบูดี้ครับนี่คือเจ้านายเนี่ยครูที่สอนนี่คือเนี่ยดูดิ
ครับ ว้าว โอ้โห โอ้โห
ครูที่สอนนี่คือเป็นแดนเซอร์ผมนะแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งมาเจอแดนเซอร์ที่บ้านบอกเฮ้ยวันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอเราไม่รู้เรื่อง
เต้นเก่งมาก
โทรไปนัดเอง
แล้วถ่ายเองด้วย
ใช่
ลูกนี่เริ่มเหมือนพ่อเลยนะ อีกคนมีความสามารถพิเศษในการยักคิ้วด้วยใครเอ่ย
ครับผม เจ้าสมุทรเจ้าสมุทร
เจ้าสมุทรนะเดี๋ยวขอดูภาพหน่อยดีกว่า
เจ้าสมุทรเจ้าสมุทรนี่คือคนสุดท้อง
ครับ
คือคนสุดท้องนี่คือเป็นคนที่ทะเล้นที่สุดแล้วเป็นคนที่ตัวฮาที่สุดในบ้านนี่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 เราดูเขานะนี่นี่เป็นไงเป็นไง
ดูดิ พ่อสอนเองเหรอหรือว่า
มันหน้ามันกวนหน้ามันเหมือนเจ้าปักจีซองแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหม
เหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนนักบอลปักจีซองเกาหลีมาเดี๋ยวเปล่านี่เขาเล่นกันเองมุกเขาเอง
อ๋อโถ่เอ้ย แล้วก็ดูว่าทำได้จริงๆนะครับ
เนี่ยลูกผมเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะบูดี้
เวลาอยู่กับลูกๆกวนๆแบบนี้ไม่มึนเหรอ
ผมไม่มึนนะผมสนุกนะฮะผมมีความสุขมากผมกับปิ่นจะเลี้ยงลูกเหมือนแบบพี่น้องเพื่อนกันคุยกันเหมือนเพื่อนยิ่งเชื่อว่าปิ่นคุยกับลูกเหมือนเพื่อน
อีกคนล่ะฉายแววออกมาบ้างหรือยังเอ่ย
อีกคนหนึ่งคือเจ้าขุน
เจ้าขุน
เจ้าขุนนี่คือที่โฆษณาเยอะๆที่โฆษณากับแม่โฆษณากับผมอะไรเงี้ย
ครับ เจ้าขุนนี่ได้ค่าตัวเยอะสุดเลยหรือเปล่าในบรรดาน้องๆเนี่ย
เอาถ้าเช็คบิลมาจริงๆแหละเสียภาษีถูกต้องเนี่ยเจ้าขุนเสียภาษีเยอะสุด
<laughs> ทำไมส่วนใหญ่ต้องเป็นเจ้าขุนเพราะอะไรอ่ะ
คือเจ้าขุนอาจจะเป็น
หรือว่าเขาดูลุกเข้ากับแม่หรือยังไง
คนกลางเนี่ยหน้าเขาค่อนข้างที่จะมีทางแม่เยอะไง หล่อไงไม่ต้องมาทางพ่อไง เพราะฉะนั้นแบบว่าหน้าเขาจะเหมาะกับพวกเอเจนซี่ชอบถ่ายโฆษณาแล้วเขาเป็นเด็กกล้าทำเนี่ยเขาจะมีโฆษณาเจ้าขุนคนกลางจำได้แบบไม่รู้คน
ครับ จำได้
นั่นแหละเพราะฉะนั้น
นะครับพี่น้องชายนั้นจำได้แน่นอน
ใช่เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความโดดเด่นกว่าพี่น้องหน่อย
ครับ อ่ะพี่ปิ่นเป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้
ปิ่นตอนนี้โหเป๊ะมากวูดดี้
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ข่าวมีข่าวลือนะ
ปิ่น เขาลืออะไรอ่ะ
ว่าจะวางมือจากวงการเจ็ตสกีเพราะเจอคู่แข่งจริงๆไม่ใช่เขาบอกว่า
บ้าเพิ่งกลับไปเล่นเพิ่งกลับไปแข่ง ปีนี้เพิ่งไปลงแข่งที่กำแพงเพชรมา
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยคุณจะวางมือจากการเล่นเจ็ตสกีเพราะมีคู่แข่งคนหนึ่งซึ่งคุณกลัวมาก
มันจะไปวางได้ยังไง
คนนี้แหละ
คนไหนลือเปล่า
เนี่ยคนนี้แหละดูภาพนี้เลยนี่ คู่แข่งของคุณดูสิโอ้แม่เจ้า
<laughs> ไอ้นี่แหละ
บอกคุณผู้ชมเลยว่าใครเนี่ย
คือคุณลูกชายคนโตไอ้เจ้านายฮะ
เจ้านายดู
คือเขายืนดูเจ็ตเขาเห็นผมแข่งเจ็ตสกีตั้งแต่ตอนเขาประมาณตั้ง
เท่อะ
4-5 ขวบตอนนี้11 ขวบอยู่ดีๆวันหนึ่งวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยอยู่ดีหันมาพ่อครับ ผมอยากขี่เจ็ตสกี ผมก็อ้าวตกใจงั้นลูกก็สตาร์ทไปเลยลูกมันก็ขึ้นขี่ไปเลย
โอ้โห
คือ
ไม่กลัวเลย
มันไม่กลัวเลยความที่มันดูเยอะไง
และนี่สามารถทำท่าผาดโผนได้ยังไง
ก็ผมว่าเร็วๆนี้แหละตอนนี้คือซ้อมขี่แบบเนี้ยเข้าทุ่นเข้าอะไรเบาๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆสอนจริงๆแบบว่า
ปี หน้าก็แต่งงานแล้วแล้วก็มีลูก3 คนแล้วนะครับ
ก็ วูดดี้ฮะยังนะฮะยังเป็นแหนมตุ้มจิ๋วอยู่เลย
<laughs> ได้ข่าวว่าปิ่นเนี่ยกำลังเห่อม้าใหม่
ใช่คือหลังจากที่ปิ่นป่วยมาปีกว่าเนี่ยแล้วปิ่นไม่สามารถเดินได้มากตอนนั้นน่ะพอคราวนี้อาการป่วยหายเนี่ยผมบอกอยากทำเลยอยากทำอะไรชีวิตของเราใช้ซะ
ครับ ให้มันคุ้ม
อยากใช้แล้วให้คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ขี่ม้ามาตั้งแต่เด็กใช่ไหมวูดดี้ก็รู้อยู่ดีเขาแบบอยากใช้แล้วฉันอยากได้ม้านี้ซื้อเลย
ครับ
เอาควักตังค์กันเขา
อ๋อนี่ซื้อเหรอ
ซื้อเลย
ม้านี่มันขายตัวละเท่าไหร่พี่เจม
ก็มีหลักแสนถึงหลักล้าน
ไอ้ตัวนี้ละกี่แสน
ก็หลายแสนอยู่
โอ
รวมค่าส่งมาก็หลายตังค์อยู่คราวนี้ปิ่นก็เลยมีความสุขมากเพราะตอนนี้เขาเดินได้หายแล้วปกติออกกำลังกายได้ก็ไปหาม้าอยู่กับม้ามีความสุขทั้งวันเพราะเขาชอบขี่พ่อผมเป็นคนชอบขี่ไงผมชอบขี่เจ็ต
้ คุณชอบขี่ เจ็ต
ปิ่นชอบขี่ม้าแต่ลูกๆช่างมันมันจะเกี่ยว
ขี่ ไม่รู้ขี่ จะขี่อะไรก็ได้แล้วแต่เขาแล้วกันขอให้ขี่อย่างปลอดภัย
ถูกใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
ถูกไหม ถูกไหม
จบเจ็บแต่จบ
เอางี้คุณเหออะไรบ้างไหมที่แน่ๆนะครับผมว่าติดโซเชียลเน็ตเวิร์กแน่นอน
ฮะ เพราะคุณเนี่ย
เฮ้ยลืมไปเลยใช่ป่ะ3
ผมเล่
ปีที่แล้วว่ะ
นทวิตเตอร์เพราะผู้ชายคนนี้
ครูที่ครอบแล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่ครูครอบเรียบร้อย
ผมสั่งตัดสายสะดือทวิตเตอร์ให้กับหลายคนในวงการนะฮะรวมไปถึงนี่คนแรกๆเลยเนี่ยผมยังจำได้เลยตอนนั้นโทรมาหาผมเฮ้ย retweet คืออะไรวะใช่ป่ะใช่ป่ะแล้ววันนี้ต้องขอบอกว่าผมเปิดไปโอ้โหเห็นทวีตตลอด J20 ครบรอบ
ใช่
20 ปี J20 ครบรอบ 20 ปี
yeah yeah
ช่วงหน้าครับหลังจากที่เราเจาะลึกนะฮะเรื่องครอบครัวไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องของเจเจตรินบ้างดีกว่าไอ้ J20 20 ปีเนี่ยมันอะไรยังไงพักกันแป๊บหนึ่งครับ หลายคนถามว่าเมื่อไหร่เจ้าพ่อขาแดนซ์นะจะกลับมาสร้างความสนุกอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนักร้องรุ่นเดียวกันต่างก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ ฉลอง 10 ปีบ้าง 20 ปีบ้าง ผมบอกก่อนเลยครับว่าเร็วๆนี้มีแน่ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเพลงแรกที่ทำให้เรารู้จักเจ เจตรินคือเพลงอะไร คิดไม่ออกเลยสิ ผมเฉลยให้เลยครับนะฮะฝากเลี้ยงนั่นเอง ไปแดนซ์พร้อมกันเลยดีกว่ากับเพลงแรกที่ทำให้เราทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้ครับ เพลงฝากเลี้ยงจากเจ เจตริน
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ น่ากลัวจะดูไม่จืด หัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้ หัวใจที่สนเหมือนเด็ก ไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างนี้ก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่า ก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม ถ้าเธอไม่ยอมให้กลับ หรือมันกลับมาไม่ได้ ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วกัน สุดยอด
โอ้
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยงอันหนึ่งสองวิ่ง ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะเธอจะคอยรู้แหละไปเลยป่ะใจงอแงตามเธอแต่มันก็เลยตามใจไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะเธอจะคอยรู้แหละไปเลยป่ะใจงอแงตามเธอแต่มันก็เลยตามใจโย่
ยอด เจตรินวัฒนาศิลป์นี่พยายามงัดท่าตั้งแต่สมัยอดีตเนาะ
โอ้โหมาเลย
มันมี Running Man เรื่องท่าเลยนะ
Running Man Running Man Running Man แล้วก็มีถอยถอยถอย
นี่ผมไม่ไหวแต่คุณไหวได้ยังไงเนี่ย
คือจริงๆแบบไอการร้องเพลงหรือคอนเสิร์ตมันอยู่ใน ชีวิตเราอ่ะ20 ปีที่ผ่านมาผมก็อยู่กับวงการนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นมันก็ร้องเต้นมาตลอด
นะครับ J20 ตกลงแล้วมันก็คือคอนเสิร์ตครบรอบ 20 ปีของเขาคนนี้
ครับ
King of Dance of Pop ของเมืองไทยจริงคุณเจ เจตรินวันไหนยังไงฮะ
ก็คอนเสิร์ตมีวันที่ 21 22 กรกฎาคมที่ Grand Paragon Hall นะครับซึ่งงานนี้อยากจะบอกคำเดียวว่าอย่าพลาดสเต็ปเทพสเต็ปแดนซ์ทุกคนในประเทศจะไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นในวันนั้นครับ
ฟังรายชื่อแล้วคุณผู้ชมคริสติน่าใช่ไหม โอ้โหคริสติน่า อมิตาทาทายัง
อมิตาทาทายัง
แห่งที่ตู้ดิเรกโอ้
ตู้ดิเรก สาวบางโพเนี่ยคนที่ต้องมานะฮะเป็น original และที่สำคัญน้องชายผม
โจอี้บอยโจอี้บอยนะ
โจอี้บอย ถ้าคือที่บอกนี่คือตัวพ่อตัวแม่แต่จริงๆแล้วผมยังอุบมีตัวลูกสเต็ปในยุคนี้อีกเยอะแยะมากมายนะยังไม่อยากบอกค่ะให้ไปเซอร์ไพรส์กันในวันนั้นครับ
นี่ มือตัวลูก เนี่ยบางคนเขาบอกว่าพี่จะมีการ dance กับตินาไหมจะเป็นยังไงไหม
แน่นอนครับเพราะตินาตอน
นะ
20 ปีของตินาเนี่ยผมก็ไปแจมเขาเพราะฉะนั้นครั้งนี้ตินาต้องมาแล้วก็มีซีนที่พิเศษมากผมคุยกับตินาแล้วว่าเราจะเลือกซีนร้องที่ทุกคนประทับใจ
ครับ สิ่งที่ผมอยากได้มากพี่เจคือ 20 ปีทั้งทีละผมอยากเห็นภาพคือไปถึงปุ๊บได้เต้นได้ร้องเพลงที่เราคุ้นแน่นอน
ใช่ คือตอนนี้ทุกเพลงเนี่ยนะฮะทุกเพลงจะต้องเป็นเพลงที่เราได้รับการคัดเลือกว่า
ครับ
เปิดมาทุกคนต้องร้องได้ประเภทขึ้นมาปุ๊บเอ๊ะนี่เพลงไหนไม่แน่ใจไม่เอาเลยตัดทิ้งเลยเอาเฉพาะเพลงฮิตของเจทั้งหมดที่มีฮะ
ที่ Royal Paragon Hall
ใช่แล้วที่พารากอนฮอลล์
นะครับ Paragon นั่นเองก็ขอบอกว่าบัตรเริ่มจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมหาซื้อด้วยละกัน
ใช่
กับ J20 Anniversary Concert 21 22 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับฝากไว้หน่อยดีกว่าพี่เจมีอะไรอีกไหมที่อยากจะบอกเขา
กรกฎาคม ครับผมก็จริงๆตอนนี้ทราบว่าทุกคนคงแย่งบัตรกันนะฮะ <laughs> อย่างที่ทราบมาดีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยหลังจากวูดดี้ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยรีบไปซื้อบัตรกันก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าซื้อที่ไหนนะฮะและที่สำคัญผมอยากให้ทุกคนก่อนถึงวันที่
ครับ นะครับ
21 กรกฎาคมเตรียมร่างกายกันด้วย
คือ มันต้องวอร์มก่อนนะ
ข้างบน ข้างบนไหวแต่ผมกลัวว่า3
ต้องวอร์ม
ชั่วโมงกว่าตรงนั้นคนข้างล่างจะไหวตามพวก
เราจะอุ่นเครื่องนิดหนึ่งมันต้อง push up เปิดเพลงเจมาสิเปิดเพลงเจฝากเล็บเปิดมาเปิดมา
เย้โอเควันนี้ขอบคุณมาก
เปิดมา มา โอ้
<laughs> โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยรักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพด้วย
พบกันใหม่วันอังคารหน้านะครับเพราะวันจันทร์เราหยุด วันวิสาขบูชาหยุดยาว3 วันแบบนี้ก็อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับเข้าวัดใช่ไหม
เขาวัดได้เขาวัดฝรั่งนะ
นะครับฝากสวัสดีคุณลูกและคุณภรรยาด้วยพี่เจนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับวูดดี้
ขอบคุณมากครับเจเจตรินครับ
ขอบคุณมากครับวูดดี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ